จัดตามคำขอค่ะวันนี้อัลติสสีดำนะคะเข้ามาแล้วเรียบร้อยค่ะ ลูกค้าจ๋ามาจอดที่บริษัทเพชรยนต์ช่วงเวลา สี่ โมง วันนี้นะคะมารีวิวให้เห็นก่อนใครเลยนะกับ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด ไม่ใช้งานหลักหมื่นเท่านั้นลูกค้า ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มค่ะ ได้สภาพเดิมโรงงานนะแม็กเดิมสวยๆ แบบนี้ยางปี สองพันยี่สิบสอง กระจกมองข้างเป็นระบบปรับไฟฟ้ามาให้แล้วสันเหลี่ยมคมๆตรงประตูเนี่ยมองเห็นได้ชัดเลย ภายในได้เป็นสีเบจค่ะ ลูกค้าเบาะหนังสีเบจสภาพไม่มีช้ำแน่นอนนะคะยังไม่ผ่านการปรับสภาพนะคะคันนี้บอกเลยว่าเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใครที่กำลังตามหาอยู่ มีมาให้หนึ่งคันค่ะ ไมล์เดิมโรงงานไม่ถึงแสนนะคะคันนี้ ใครสนใจคันนี้ฝากกดติดตามชมคลิปให้จบด้วยนะ บอกเลยว่าห้ามพลาดค่ะ คันนี้สวยพร้อมใช้นะกับอัลติสสีดำนะคะมาจอดแล้วที่บริษัทเพชรยนต์ใครสนใจอยู่ ฝากกดติดตามและชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยมาก ใครที่อยากดูคันนี้นะคะ กดติดตามและก็ชมคลิปให้จบนะคะไปดูเลขไมล์กันเลยว่าคันนี้เท่าไหร่ สภาพน่าใช้งานแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่สนใจอัลติสมือสองนะคะ วันนี้นุชมีอัปเดตรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวนะคะวันนี้นะคะได้บอกเลยว่าได้ตามเรียกร้องตามคำขอนะสำหรับลูกค้าหลายๆคนนะคะที่ติดตามช่องนุชอยู่นะคะแล้วก็โทรกันเข้ามาว่ามีสีดำไหมนะคะวันนี้น้องนุชมีมาให้หนึ่งคันลูกค้าจ๋าสีดำเข้ามาแล้วแม่จ๋าสวยๆกริบๆเลยคันนี้ไม่ใช้งานเพียงแค่หมื่นเท่านั้นสภาพน้องป้ายแดงเลยนะคะสีดำสวยๆคมๆนะใครกำลังตามหาอยู่ห้ามพลาดกับคลิปนี้เลยนะคะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ค่ะปี สองพันสิบแปด ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มผ่อนเดือนละเพียงแค่ แปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะกับคันนี้ออกรถฟรีดาวน์ได้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า ผ่อนสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดกันไปเลยนะคะคันนี้สภาพสวยพร้อมใช้ และที่สำคัญอย่างที่แจ้งเบื้องต้นเลย คันนี้ไม่ใช้งานน้อยมาก ลูกค้าไม่ เก้าหมื่นสามพัน โลนะคะไม่ค่อนข้างน้อยเลยอัลติสมือสองของบริษัทเพชรยนต์เรานะคะรู้ได้เลยว่ามาจากนะคะรถเป็นรถหน่วยงานปลดระวางทั้งหมดเลยถูกค่ะพี่แต่ว่าไมล์น้อยๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีเข้ามาเพราะว่ารถหน่วยงานค่อนข้างวิ่งใช้งานนะคะแต่ว่าวันนี้มีมาให้หนึ่งคันสีดำสวยๆนะใครที่กำลังตามหาอยู่นะนุชบอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยมากไม่ใช้งานเพียงแค่ เก้าหมื่นสามพัน โลเท่านั้นสีดำสวยๆแบบนี้ ราคาจับต้องได้ สี่แแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ถึง แปดพัน ค่ะคันนี้อยู่ที่เครดิตลูกค้าเลยนะคะใครที่เครดิตดีสามารถจัดยอดได้เต็มนะคะจัดยอดได้เต็มฟรีดาวน์ได้นะไปดูในส่วนของรายละเอียดรอบคันกันเลยดีกว่านะคะคันนี้ว่าจะมีความน่าใช้งานขนาดไหนมาเริ่มดูด้านหน้าตัวรถลูกค้าขาคันนี้กระจังหน้าโครเมียมสีดำสวยเดิมโรงงานกันชนสีดำไม่มีริ้วรอยแน่นอนค่ะสภาพสวยเดิมแน่นอนคันนี้โคมไฟหน้าใส่กริ้งสภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานเช่นเดียวกัน นะไม่มีร่องรอยตำหนิเลยคันนี้นุชย้ำเลยว่าไม่มีตำหนิจะบอกว่าวันนี้นะคะมารีวิวให้เห็นเนี่ยคือยังไม่ปรับสภาพนะมีแค่ล้างน้ำนิดเล็กน้อยๆนะคะล้างน้ำให้เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะเพราะว่าจะมีลูกค้านัดเข้ามาดูเนาะเพราะว่าเรามีการขายผ่านออนไลน์กันนะคะก็มีการแค่ล้างยังไม่ปรับสภาพแต่สภาพตอนนี้เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วลูกค้าพร้อมใช้งานมากเลยคันนี้นะขอคนจองก่อนเท่านั้นเลยนะสีดำสวยไมล์ เก้าหมื่นสามพัน ห้ามพลาดกันเลยนะคะอ่ะมาดูกันในส่วนของโป่งซุ้มล้อค่ะลูกค้าสภาพสมบูรณ์นะไม่มีริ้วรอยการพลิกคว่ำมานะคะแม็กเดิมโรงงานสภาพเดิมโรงงานสวยๆเลยคันนี้ยางปี สองพันยี่สิบสอง แม็กขอบ สิบหก เดิมโรงงานสวยๆสี two-tone แบบนี้นะคะแล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะเป็นระบบปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาในตัวแล้วเรียบร้อยกระจกหน้ารถคันนี้ได้ part เดิมโรงงานรอบคันเลยค่ะลูกค้าคะสันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัดนะสีดำเรียบเนียนนะคะสีเดิมโรงงานกระจกรอบคันได้เป็น part เดิมโรงงานกระจกเดิม โรงงานทั้งหมดเลยนะมาพร้อมสัญญาณติดตั้งกันขโมยเดิมโรงงานมีมาให้มือเปิดสีดำตัดโครเมียมสภาพสวยมาดูภายในกันต่อเลยคันนี้ภายในได้เป็นสี two-tone ค่ะสีเบจสีดำนะคันนี้ได้เบาะหนังสีเบจสภาพไม่มีช้ำไม่มีขาดลูกค้าสภาพสวยกริบเลยตัวเบาะสีเบจเนี่ยสภาพสวยมากนะคะแล้วก็ในรายละเอียดตัวด้านหน้าตัวรถฟังก์ชันเดิมนะคะฟังฟังก์ชันเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคอนโซลสีเบจตัด คอนโซลด้านหน้าสภาพเรียบเนียนสวยๆหน้าจอนะเดิมโรงงานระบบแอร์ปรับมือเกียร์ออโต้สวยเดิมนะคะพวงมาลัย multifunction ไมล์เดิมแท้โรงงาน เก้าหมื่นสามพัน โลเท่านั้นเองนะคะในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างค่ะคันนี้ซอกประตูเดิมโรงงานสวยๆกริบๆกันไปนะไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะตัวน็อตอยู่สภาพเดิมนะแผงประตูด้านข้างสวยๆเรียบเนียนเดิมโรงงานหัวน็อตเดิมโรงงานเช่นเดียวกันเมคอาร์คเดิมๆแต่ละจุดอยู่สภาพสวยนะคะสำหรับเสาบีล่ะคะคันนี้มาดูกันเสาบีนะหัวน็อตเดิมค่ะลูกค้าขาหัวน็อตสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะแผ่นเพจเดิมโรงงานมีมาให้นะหัวน็อตกริบๆแบบนี้กันไปนะคะ ภายในได้เป็นเบาะสีเบจค่ะเบาะหนังเดิมโรงงานสภาพไม่มีช้ำแน่นอนสันเหลี่ยมคมๆนะเห็นได้ชัดเลยนะแอร์แบ็กไปเจ็ดใบกันเลยค่ะคันนี้คุ้มค่ากันเลยนะระบบรักษาความปลอดภัยมาเต็มนะมากันต่อค่ะในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะลูกค้าเบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกันกว้างขวางมากค่ะตัวอัลติสเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะเรื่องความสะดวกสบายการขับขี่เรื่องถึกทนเนี่ยต้องให้เขาอยู่แล้วนะคะคันนี้ดีไซน์ออกมาด้านในตัวรถเพื่อความสะดวกสบายความใช้งานง่ายของลูกค้าคันนี้จัดหนักจัดเต็มมาให้ค่ะด้านหลังตัวรถได้ในส่วนของรายละเอียดเบาะหนังเดิมโรงงานสีเบจกว้างๆแบบนี้ที่ชาร์จแบตด้านหลังมีมาให้สำหรับโครงสร้างนะคะตัวน็อตยึด ประตูนะคะลูกค้าหัวน็อตเดิมค่ะไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะแต่อย่างใดสภาพสวยๆเดิมๆแผงประตูเดิมสันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัดแบบนี้เลยนะไฟท้ายคันนี้ค่ะเดิมโรงงานเลยนะคะลูกค้าคันนี้ไฟท้ายเดิมมาพร้อมกันชนด้านล่างติดตั้งไฟทับทิมมาให้ไม่มีร่องรอยการชนท้ายมาค่ะสภาพสวยเดิมเลยจำทะเบียนไว้นะคะแล้วก็แคปทะเบียนมหานุชเลยหกกไก่รอเรือเจ็ดสี่กรุงเทพมหานครค่ะลูกค้าคันนี้สีดำไม่ค่อยมีเข้ามานะคะกับ Toyota Altis หนึ่งจุด หก จี สีดำสวยๆแบบนี้ไม่ค่อยจะมีหลุดกันเข้ามานะคะวันนี้มีมาให้พร้อมไมล์ใช้งานไม่ถึงแสน เก้าหมื่นสามพัน โลเท่านั้นเองนะคะตาสัญลักษณ์โคราอัลติสต่างๆอยู่สภาพสมบูรณ์เลยกระจกด้านหลังเดิมโรงงานค่ะคันนี้ และในส่วนของตัวฝาท้ายค่ะลูกค้าหัวน็อตเดิมโรงงานไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะสภาพสมบูรณ์ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางกระเป๋าเดินทางเก็บได้จุกๆกันไปเลยยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือคันนี้มีมาให้หมดเลยนะคะลูกค้าจ๋าด้านล่างไม่มีร่องรอยการติดแก๊สมาน้ำท่วมมาชนมาแน่นอนค่ะการันตีมาให้ความสวยนะคะคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถตรวจสอบที่มาของคันนี้ได้ชัดเจนใครที่สนใจคันนี้สอบถามรายละเอียดมาหานุชตามเบอร์โทรด้านล่างแวะมาดูรถได้เลยค่ะที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ถนนเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพค่ะบอกเลยคันนี้สวยพร้อมใช้แน่นอนสนใจรีบโทรเข้ามาด่วนนะคะเพราะว่ามีคันเดียวด้วยนะบอกเลยว่ามีคันเดียวเท่านั้นเองนะนี่ภายในกว้างๆแบบนี้นะคะลูกค้าแล้วก็ตัวซอกประตู เดิมโรงงานค่ะซอกประตูนะคะรอยน็อตต่างๆเมคอาร์คเดิมสวยๆนะโครงสร้างไม่มีการเปลี่ยนประตูมาแน่นอนสันเหลี่ยมคมๆสีด้านข้างนะคะอ่าคุ้มค่ากันนะคะมาดูกันต่อค่ะในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวรถคันนี้ นี่เลยนะคะซอกประตูทั้งสี่บานลูกค้าหัวน็อตเดิมโรงงานสภาพสวยๆแผงประตูนะคะอยู่สภาพเดิมนะคะภายในด้านหน้าตัวรถนะคะอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอเดิมโรงงานนะคะเกียร์ออโต้นะอ่ะเดี๋ยวพามาดูกันนะคะสวยมากคันนี้จึ้งเลยนะสีดำกริบๆนะสตาร์ทเครื่องขึ้นมาค่ะลูกค้าไมล์เดิมแท้โรงงานแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะคันนี้ ไมล์เดิมโรงงานค่ะลูกค้าจ๋าคันนี้ เก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า กิโลค่ะลูกค้า ไมล์สภาพเดิม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสวยครบเลยนะคะนี่ไม่มีริ้วรอยการถลอกนะคะหน้าจอคันนี้เป็นแบบ สัมผัสนะคะใช้นิ้วกดนะหน้าจออยู่สภาพสวยเลยนะคะสวยๆกริบๆกัน นะใช้งานได้ระบบแอร์นะคะคันนี้แอร์เย็นฉ่ำมากค่ะลูกค้าขา แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะสวยๆ แอร์เย็นแอร์ระบบปรับมือค่ะปรับได้สี่ระดับแอร์เย็นเจี๊ยบเลยหัวเกียร์เรียบเนียนไม่มีถลอกนะคะเกียร์ออโต้สวยๆคอนโซลโอ้จุกจุกเลยค่ะคันนี้สวยมากนุชบอกเลยขนาดนุชเห็นนุชยังอยากได้เลยนะสีดำไม่น่าเชื่อนะว่ารถสีดำเนี่ยอยู่กับ Altis เนี่ยเป็นอะไรที่เข้ากันมากเลยส่วนมากนะคะหลายๆคนจะชอบสีขาวเนาะสีขาวอะไรเงี้ยสีบรอนซ์เงินรถหน่วยงานเนี่ยส่วนมากจะเป็นรถสีขาวบรอนซ์เงินอะไรเงี้ยค่ะไม่ค่อยจะเห็นสีดำกันเข้ามานะวันนี้สีดำสวยมากลูกค้าคันนี้นะคะโครงสร้างหลักเดิมการันตีโครงสร้างไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนค่ะคันนี้การันตีมาให้แล้วความสวยนะนุชพาชมรถวันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นเวลาประมาณทุ่มกว่าแล้วนะเพราะว่ารีบมารีวิวลงช่องให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเลยนะเพราะว่าเชื่อได้เลยว่าคันนี้ไม่อยู่นานแน่นอนค่ะสีดำคันนี้ใครสนใจคันนี้สอบถามมาด่วนเลยค่ะตามเบอร์โทรด้านล่างซื้อกับนุชนะคะวันวันนี้เอาไปเลยนะฟรีค่าดำเนินการแถมประกันเครื่องเกียร์ไปด้วยหกเดือนค่ะลูกค้าให้จัดหนักเลยนะใครที่ซื้อกับนุชคันนี้นะรับของแถมไปจุกๆกันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาดูกันต่อค่ะในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องคันนี้ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงาน Duo วี วี ที ไอ เดิมแท้ฝาครอบเครื่องอยู่สภาพสมบูรณ์นะคะเป็นเครื่องสี่สูบสภาพเดิม หนึ่งพันหกร้อย ซีซี คานหน้าเดิมโรงงานนะหัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะลูกค้าคานหน้าอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะคะสวยๆหัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพสมบูรณ์รอย คิว ซี เดิมโรงงานยังอยู่ให้เห็นเป็นบางส่วนนะคะลูกค้าคันนี้การันตีมาให้แล้วนะคะความสวยของเขาจัดหนักจัดเต็มและโครงสร้างหลักเดิมแน่นอนค่ะสามารถตรวจสอบที่มาของรถคันนี้ได้ชัดเจนค่ะลูกค้าหัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพสวยๆเลยฝากระโปรงสวยๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้าสติกเกอร์มอกต่างๆเนี่ยยังมีติดตั้งให้เห็นนะใครสนใจคันนี้นะคะห้ามพลาดโทรมาด่วนเลยนะคะวันนี้ย้ำกันอีกทีนะให้สิทธิ์คนที่จองก่อนเท่านั้นมีอยู่คันเดียวค่ะสีดำกับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบแปด ค่ะลูกค้าสีดำไม่ใช้งาน เก้าหมื่นสามพัน โลเท่านั้นเป็นรถประวัติศูนย์เลยคันนี้มือเดียวนะคะสนใจรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาสำหรับวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ช่องด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะรถมือสองเข้ามาใหม่สวยๆนะสำหรับวันนี้นะคะนุ้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ